สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามาชมรีวิวกันต่อนะจ๊ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ไอรหัส MM ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ MM ศูนย์ เก้า ห้า อุ้ย MM ศูนย์ เก้า ห้า มันจะเขาเขียนว่าเป็นแบบ ชื่อเป็น Spandex ใน ในในในป้ายอ่ะ มันจะเป็นกางเกงเนี่ยแบบแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อน มันน่าจะเป็นกางเกงที่ลูกค้าน่าจะแบบชอบกันนะ มันเหมือนทรงกางเกงออกกำลังกายอ่ะ เนี่ยกางเกงแบบขาสั้นรัดกล้ามอ่ะ แบบแนวนั้นอ่ะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ ขอแชร์แล้วก็ขอรอลูกค้าแป๊บนึง ไม่รู้ลูกค้าเห็นเวลาที่เราแบบไลฟ์สดหรือเปล่าอ่ะ มันแจ้งเตือนไหมคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนแบบมาเห็น มาเห็นไลฟ์สดอีกทีก็คือตอนของหมดแล้วอ่ะ อ่ะ มา ตัวนี้เปื้อนนิดหน่อยนะคะ เนี่ยมันจะเป็นกางเกงแบบทรงแบบนี้คุณลูกค้า เป็นขาสั้นทั้งหมดเลยนะ เป็น เอ้ยแป๊บหนึ่ง ยังไม่ยังไม่ confirm ดีกว่า เพราะว่าเพิ่งเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่ม แต่น่าจะน่าจะเป็นขาสั้นทั้งหมดนะ โอ้อันนี้มีขุย มันจะมีทั้งเป็นผ้าแบบนั้นแล้วก็เป็นผ้าแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าดูก่อนนะ สวยนะ เอาไม่ค่อยป้ายมาเลย อันนี้มันน่าจะเหมือน ทรงกางเกงขาสั้นรัดกล้ามนี่แหละคุณลูกค้า แต่มันเป็นผ้าแบบเนี้ย ไนลอนสเปนสเปนเด็ดสเปนเด็ดสเปนเด็ด ชื่อก็อ่านยากยาก สเปนเด็ด อืม ลูกค้าท่านไหนที่ ตามหางานแบบทรงกางเกงแบบนี้เนาะ นี่ ขาสั้นทั้งหมดเลยนะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นขาสั้น มีทรงแบบ รัดหน้าท้องด้วย ซี เค ส่วนงานแบรนด์ก็ปนมาเลยนะจ๊ะ น่าจะมีมาแค่กระสอบเดียว ดูเรื่อยๆก่อนได้นะคุณลูกค้าดูเรื่อยๆก่อนได้เนาะ อันนี้กระสอบสุดท้ายของเช้านี้ละ รีวิวเรื่อยๆรีวิวเรื่อยๆ ราคา ห้าพันเก้าร้อย ค่ะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย จากคุณ ใช่คุณ ชื่อ ลูกค้าชื่อแพรใช่ไหม เหมือนประมาณว่าลูกแพรใช่ไหมชื่อ เผื่อว่าเรียกชื่อลูกค้าผิดอ่ะ ห้าพันเก้าร้อย จ้ะตัวนี้แต่จำนวนตัวเดี๋ยวหนูนับให้ทีนึงนะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงเพราะว่าเพิ่งเคยเปิดเนาะเพราะว่ามันเพิ่งเคยมา แต่เป็นขาสั้นแบบนี้ทั้งกระสอบเลยนะจ๊ะ ขาสั้นแบบนี้ทั้งกระสอบเลย คิดว่าน่าจะไม่มีขายาวโอ้อันนี้มีตำหนินะ บางตัวก็อาจจะมีเปื้อนมีตำหนิมีขุยบ้างนะคุณลูกค้านะต่อให้เป็นงานเกรด ต่อให้เป็นงานเกรด ไอ เอ ก็ตามนะคะ ที่นี่รีวิวแบบจริงใจนะคุณลูกค้าไม่โกหกนะคะ เกรด A ก็อาจจะมีเปื้อนมีตำหนิเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะเป็นงานมือสองนำเข้า ค่ะโอเคค่ะ แต่ว่าเรียกชื่อลูกค้าถูก ดูรีวิวก่อนได้เรื่อยๆจ้ะดูดูดูเรื่อยๆไปก่อน แต่คิดว่าน่าจะเป็นสินค้าที่ลูกค้าแบบ ชอบถามหากันนะกางเกงขาสั้นแบบเนี้ย แต่มันก็จะมีปนที่มันเป็นแบบ ไอเป็นช่วงที่มันมีแบบรัดหน้าท้องด้วยนะคุณลูกค้า สีชมพู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อ อันนี้น่าจะถึงช่วงนี้ช่วงอก อืม มันจะมีเป็นทั้งแบบกางเกงแล้วก็มีทั้งแบบ รัดกล้าเอ้ยรัดหน้าท้องนะคุณลูกค้าเป็นกางเกงแล้วก็ช่วงรัดหน้าท้องนะคะ อันไหนที่มันซ้ำๆขออนุญาตข้ามนะคุณลูกค้านะ ขออนุญาตเอาออก ห้าพันเก้านะจ๊ะห้าพันเก้าร้อยนะ เห็นกางเกงแบบนี้ในตอตอคุณลูกค้า ขายราคาสูงเหมือนกันนะแต่ มันอยู่ที่เนื้อผ้ามั้งคะเคยคิดว่าจะกดสั่งมาใส่อยู่เหมือนกันนะ ที่แบบใส่ ใส่ออกกำลังกายเนี่ยแล้วมันแบบใส่ตรงเนี้ยมันจะทำให้ก้นสวยอะ ใส่แล้วดูแบบก้นกลมเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีทรงตรงข้างข้างข้างหลังอะ ราคาแรงอยู่นะสามร้อยกว่าบาทอะ ในต่อต่อ จำนวนตัวเดี๋ยวน้ำให้อีกทีนึงนะคะน่าจะได้เยอะอยู่แหละ น่าจะได้เยอะอยู่นะ รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะคะรับเอ็นโอสามร้อยเนาะ สวยนะ แสงเขียวนีออน อันนี้ของจิมชาร์กนะคะ น้องฉลาม อืม อันนี้ของจิมชาร์กนะคุณลูกค้า ใช่ไหม ใช่ โอ้แล้วมันก็จะมีปนแบบแบบนี้มาด้วย ลูกค้าท่านไหนที่ ตามหางานขาสั้นแบบนี้อยู่นะจ๊ะ อันนี้เขาน่าจะใส่ออกกำลังกายกันใช่ไหมคุณลูกค้า ใช่ไหม น่าจะเป็นขาเหมือนขาสั้นรัดกล้ามเลย เนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นแบบที่มันเป็นแบบทรงที่แบบ ใส่แล้วทำให้แบบทรงก้นดูสวยนะ ซะส่วนใหญ่เลย สีชมพูบานเย็น สีชมพูแบบ สวย สวยนะพ่อค้า มันอาจจะมีติดแบบผ้าบางแบบนี้มาหน่อย เล็กน้อยไม่ได้เยอะ อย่าง ลูกค้าท่านไหนที่ถูกใจนะคะก็ ซี เอฟ แล้วก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะ ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะถ้าแบบถูกใจว่าเป็นสินค้าที่ตามหามานานแสนนานลูกค้าที่ชอบซื้อพวกกางเกงโยคะเนาะที่ขายกางเกงโยคะกางเกงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นกางเกงใช่ไหมคุณลูกค้าใช่ ใช่ไหมเขาใส่ออกกำลังกายกันด้วยใช่ไหมแบบเนี้ย สวยนะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเองนะคุณลูกค้า ราคาไม่แรงนะจ๊ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อเช้าตอนที่ดู มามันน่าจะมีแค่กระสอบเดียวนะคุณลูกค้า มันเพิ่งเข้ามาเนาะ เขาน่าจะแบบเอามาทดลองให้ขายก่อน สวยนะเนี่ยเห็นไหม ไม่มีหุ่น พี่เพิ่ง พี่เพิ่ง เดี๋ยวใส่หุ่นให้ดูสักตัวนึงพี่เพิ่งขอหุ่นที่มันเป็นขาสั้นหน่อยได้ไหม หุ่น หุ่นกางเกงตัวหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูทรงนะลูกค้านะ เนื้อผ้าดีนะคะ ผ้าไม่หย่อนผ้ายานเนี่ยเนี่ยเห็นไหม สวยนะ ถ้าใครจะซื้อรีบซื้อนะลูกค้า มา เดี๋ยวใส่ให้ดูสักตัวหนึ่ง เอาจิมชาร์กดีกว่า เหมือนมีลูกค้าทักแชทมาอยู่แต่ไม่รู้ว่ามีคนทักหรือเปล่า น่าจะมีแค่กระสอบเดียวนะคุณลูกค้านะ ซื้อรีบซื้อนะ ใส่ถูกข้างไหมนะฉันคิด อันไหนข้างหน้าอันไหนข้างหลัง น่าจะใส่ผิด เอาตัวที่คิดว่า ยังยังไม่มีนะ ลูกค้าไม่มีใช่ไหม ไม่มีใครเอ็นอะไรนะ ใครทักไปก่อนก็ได้ก่อนเด้อ อ่ะใส่ตัวนี้ให้ดูดีกว่า อีหนูอันไหนข้างหน้าข้างหลังลูก อืมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยถ้าใส่อ่ะ มันจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ไม่ไม่ยานไม่ย้วยนะ ทรงสวย เนี่ย รีบเลยนะรีบเลยนะจ๊ะลูกค้าท่านไหนที่หา ที่ว่าไปขายทำราคาได้อยู่นะ ลูกค้าเอา โอเค อ่ะคุณลูกค้า งานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ลูกค้าลูกค้าที่รับกระสอบรีวิวเจ็บมากเลย ลูกค้าที่รับกระสอบรีวิวถ้าอยากทราบจำนวนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแจ้งอีกทีนึงนะเห็นไหม เนี่ย มันใส่บนแบบนี้ มันใส่บนแบบนี้เวลาใส่ สวย ลูกค้า งานก็จะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวหนูนับให้อีกทีหนึ่งลูกค้าท่านไหนที่เราก็สอบรีวิวดูเดี๋ยวหนูนับจำนวนตัวให้อีกทีหนึ่งอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะจ๊ะ มีน้องหลามด้วย มีน้องหลามด้วยสวย ตัวนี้กระสอบละ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีแค่กระสอบเดียว ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ดูแล้วแบบถูกใจก็จดจำรหัสเอาไว้นะ ตัวนี้ MM ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ MM ศูนย์ เก้า ห้า บางทีล็อตหน้าอาจจะมีมาเยอะกว่านี้ อันนี้เขาน่าจะเอามาแบบให้ทดลองขายดูนะคะ ว่าการตอบรับการตอบรับลูกค้าเป็นยังไงอ่ะลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะ